เรียบร้อยแล้วค่ะ เรามาดูกันนะคะ โอ้ น่ากินไหมเอ่ย
สวัสดีค่ะชื่อไอ้นั่นนะคะกับติดตามไอ้นั่นนะคะกับปังกา
สวัสดีค่ะ แม่เอค่ะ วันนี้นะคะ แม่เอจะมาสอนเด็กๆทำไข่เจียวแบบไทยๆค่ะ ซึ่งแม่เอได้แรงบันดาลใจนะคะ มาจากคุณพ่อของน้องนิกกี้ณฉัตรนะคะ แล้วก็บังเอิญแม่เอไปเห็นวิธีการทำเนี่ย มีความคล้ายกับการทอดทงคัตสึของคนญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่แหวกแนวแล้วก็ขัดใจแม่มากเลยนะคะ แต่วันนี้แม่เอจะลองทำดูค่ะ ตายแล้วน้องมานะ ตีไข่แตกแล้ว งั้นแม่เอขอเริ่มเลยนะคะ
ねえねえ
มานะทำไข่แตกแล้วอันน้องไอน่าเอาใส่นะคะ
トゥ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 
ทำดีๆลูก
トゥトゥトゥ
ใส่ไข่ไปสามฟองค่ะ
次、愛の。危ない。
อ่ะ มานะใส่
よし、あとはここに。やって。
ว้า
わあ
ย
わあマーク。どうやった
ไหนดูสิ
どうやった。どれだよ。
เดี๋ยวแม่เอขออนุญาตเอาเปลือกไข่ออกนะคะ
ママ手洗う。で、注意してね。マー君。と。
ไม่เอาลูกสกปรกเปื้อนเปื้อนเปื้อนล้างมือแล้วก็จับไม่ได้ครับ ไปล้างมือก่อนค่ะ
キキュ
อ่ะ นั่นนั่นมานะเล่นแล้ว
こら。
ใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ แม่เอไม่ใส่น้ำปลานะคะ เพราะเด็กๆไม่ไม่ชินค่ะ เดี๋ยวดูนะ
ストップ。
ใส่ไข่สามฟองใส่ประมาณสองช้อนชาค่ะ
オッケー。
โอเคค่ะ
この後に、まるまる。
แม่ใส่น้ำเปล่าไปประมาณนี้นะคะ มานะเอามือออกลูก เอามือออก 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 ประมาณนี้อะ สอง อ้าว เละ เละ
あてててて、こっちへ。ほら。
บอกท่านผู้ชมเดี๋ยวนำไปทอดกันค่ะ
こう。こうして。それで、こう。
マー君絶対違う。
เมื่อวานก่อนล้มปากแตกค่ะ เอาพลาสเตอร์แปะปาก เจ็บตรงไหนก็แปะตรงนั้นใช่ไหมลูก มาตั้งกระทะกันค่ะ เดี๋ยวแม่ขอตีอีกทีนึงนะ มานะพอครับ พอครับ พอครับ โอเคครับ ใส่น้ำมันนะคะ น้ำมันนะคะ จะใส่ประมาณนี้ค่ะ ใส่มากกว่าไข่นะคะ จะใส่ค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ใส่น้ำมันยังไม่ตั้งกระทะนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็เอาไข่ใส่ไปเลยนะคะ แม่เอ๊ก็เคยเห็นคนญี่ปุ่นนะคะ ทอดทงคัตสึนะคะ แบบน้ำมันยังไม่ร้อนก็ใส่ไปเลย แล้วแม่เอ๊ก็ไปเห็นวิดีโอการทอดไข่ของคุณพ่อน้องนิกกี้นาชัดนะคะ ก็ทำแบบนี้แต่ดูแล้วออกมาดีมากๆ และที่สำคัญไม่อมน้ำมัน แล้วก็น้ำมันนะคะ ก็ยังอยู่ที่กระทะเยอะนะคะ แปลว่าไข่ไม่ดูดน้ำมันค่ะ ไม่อมน้ำมัน เรามาลองดูกันนะคะ อ่ะ น้องมานะ เอาไข่เทใส่เลยค่ะ
なんか、じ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 、い、じ、
เดี๋ยวนะคะ แม่เอใส่ไข่ไปแล้วนะคะ ใส่แบบว่ายังไม่เปิด แม่เอเปิดแก๊สค่ะ มานะพอแล้วครับ เดี๋ยวน้ำมันกระเด็นนะ นี่จะตั้งกล้องให้เพื่อนๆดูตลอดเลยนะคะ มานะไปล้าง ไอ้จังพาน้องไปล้างมือหน่อยลูกนี่นะคะ ใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อนค่ะ ในสูตรคนอื่นก็อาจจะใส่หมูสับนะคะ แต่แม่เอไม่ใส่หมูสับค่ะ แม่ใส่แค่ไข่แล้วก็ใส่น้ำนิดนึง แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวไปสองช้อนชาค่ะ ใช่ ใช่
ママ、ナナキクだ。
สามีคนญี่ปุ่นนะคะ ชอบบ่นว่าอาหารไทยเนี่ยใช้น้ำมันเยอะอมน้ำมันนะคะ วันนี้เราก็ลองดูนะคะว่าจะอมน้ำมันหรือเปล่าเนาะ โอ้ฟูมากๆเลย แม่ตักไข่ฝา
갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy, yeah. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐. 하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본 나. 그런 나를 넌 보며 대답 없이 미소만 짓는
ฟูมากๆเลยค่ะ
I'm going going
นะคะ ใส่จานนะ ว้าว ฟูมากๆเลยค่ะ ดูน้ำมันนะคะ น้ำมันก็ยังเหลือเยอะอยู่เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไข่เจียวนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไข่เจียวฝีมือแม่เอกับไอน่าจังแล้วก็น้องมานะนะคะ เมื่อกี้น้องมานะงองแงแล้วก็หลับไปแล้วค่ะ ไอน่าจังลองชิมให้ท่านผู้ชมดูได้ไหมคะ แม่ตักให้ นี่ค่ะ ร้อนนะลูกระวังเป่า
いただきます。いただきます。
ร้อนไหมลูก อร่อยไหม โอเคไหม
โอ้โห
ค่ะ
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ชมคลิปจนจบนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามช่องแม่เอนะคะ MaeAeey Osaka แล้วก็น้องไอน่าจังและน้องมานะคุงนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวไอน่าจังไปตักข้าวมาทานเลยค่ะลูก
อืม
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
วันนี้มีเมนูอะไรต้มยำกระดูกหมูนะคะ ต้มยำกระดูกหมูอ่อนแล้วก็ไข่เจียวฟูๆแบบนี้ค่ะ
みんなも作ってみてね。
จ้า น้องไอนาบอกทุกคนลองทำดูนะ บ๊ายบาย นี่ค่ะ ต้มยำนะคะ อีกหนึ่งเมนูที่แม่เอทำวันนี้นะคะ ที่ทานกับไข่เจียวฟูๆกรอบๆนะคะ ก็จะมีต้มยำกระดูกอ่อนใส่เห็ดบูนาชิเมจิค่ะ แล้วก็เห็ดหอมนะคะ คนไทยไกลบ้านนะคะ ทำให้คนญี่ปุ่นกินก็สีสันจะออกมาเป็นอย่างนี้ค่ะ คือแม่เอจะใส่พริกที่หลังค่ะ จะตักให้เด็กๆแล้วก็สามีก่อนค่ะ ไปจริงๆแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
แม่ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมวิดีโอจนจบ ยังไงแม่ก็รบกวนฝากกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปในช่องแม่นะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะกับแม่เอในช่อง MaeAeey Osaka ค่ะ